ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ถือว่าแบบชุดเล็กๆแต่เสียงไม่เล็กครับผมครับชุดนี้ราคา 25,900 บาทเท่านั้นครับผมก็ถือว่าได้ครบทุกอย่างเหมือนกันครับไม่ว่าเป็น power 600 CR 1 แท่นครับเป็น power ที่มี cross ในตัวครับไม่ว่าเป็น mix ครับก็ได้ mix ตัวที่ดีไปเลยครับผมครับมีระบบบลูทูธเอฟเฟกต์ EQ ในตัวครับผมในช่อง mix ยังปรับได้เบสกลางแหลมถึง3ช่องเลยถือว่าสุดยอดมากพร้อมด้วยการต่อใช้งานที่ง่ายครับมาจาก mix มาหา power โดยตรงเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าใน power เรามี cross ในตัวทุกอย่างเราสามารถเข้าหนึ่งเป็นกลางเข้าหนึ่งเป็นเบสได้สบายสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ทางด้านตู้ของเราครับเห็นไหมครับตู้เราครับเป็นตู้เทอร์โบ15 นิ้วครับผมตะแกรงแล้วก็ใส่ตะแกรงปั๊มให้ครับติดฟีเจอร์โลโก้เอกซาวครบพร้อมอย่างสวยเก๋ไก๋แน่นอนสำหรับตู้เบสครับผมครับแนวเสียงของตัวเนี้ยก็ออกแนวพวกลูกแข็งๆแนวกระแทกกระแทกหน่อยสำหรับตัวเทอร์โบ15 นิ้วตัวนี้ครับผมครับเสียงกลางก็เป็น AB12 ครับผมตัวท็อปตัวขายดีของเราเลยครับในตู้12 นิ้ว 1 ดอกแหลมใหญ่ 1 ดอกครับในตู้มี network ครบทุกอย่างตู้ออกแบบเป็นพิเศษครับผมครับอุปกรณ์ทั้งหมดได้ครบว่าเป็นสายตู้ได้ไปครบในชุดครับผมไปถึงแค่เสียบปลั๊กก็สามารถดังกันเลยครับผมครับแล้วยังนี่แถมไมค์สายไปด้วยอีก1ตัวครับสำหรับไว้ร้องเพลงได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมออกงานได้เลยก็ว่าได้สำหรับชุดนี้ครับผมครับโอเคครับไปฟังเสียงกันครับกับชุด 25,900 บาทครับ
ฉันที่มาเรา เมียเขามาด้วยความจำใจ ต้องทนลำบากเข้าป่ามันแห้งไหมเหตุจากใดพ่อแม่เพื่อนทำอยู่ โอ้พี่ชายที่อายยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาคงนั่งนอนพร้อมกับเงินตราเงินหมดจากตนละก็พอใจ การสุดท้ายน้องนี้ก็ต้องต้อยเรือก็น้อยมากไปด้วยนี่สิจึงตัดสินใจจากบ้านโบยเมนมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนเลืองกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งอาบแล้วแต่เขาเอานี่มีกระตังเอาบ่ฮู้อีหยังกับเขา เอาไป นั่นมาฟังตัวฉันที่มาเรา เมียเขามาด้วยความจำใจ ต้องทนลำบากเข้าปากมันแห้งไหมเหตุจากใดพ่อแม่เอิ้นหาอยู่
เป็นไงครับฟังเสียงครับบอกเลยว่าชุดนี้ถือว่ากลางชัดแหลมคมเบสแน่นครับแต่ตอนนี้ผมลองที่โล่งแจ้งครับไม่ใช่ในห้องครับที่โล่งแจ้งเป็นเสียงที่สดๆของระบบเสียงไปเลยครับ power 600 CR มี cross ในตัวเห็นไหมครับไม่ต้องมี cross อะไรมากมายต่อสายลำโพงไปหาตู้ก็สามารถดังได้เลยครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน mix ที่ครบทุกอย่างบลูทูธเอฟเฟกต์ EQ ครบมาในตัวแถมไมค์ไปอีกหนึ่งตัวครับกับราคา 25,900 บาทเอกซาวผมคุณครับผม